กัมพูชามีเป้าหมายชัดเจน ประกาศอัดฉีดนักกีฬาหากคว้าเหรียญรางวัลในกีฬาซีเกมส์ ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับมหกรรมกีฬาสุดยิ่งใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่ได้จัดมหกรรมกีฬาใหญ่ๆในรอบ หกสิบสี่ ปี โดยในการแข่งขันครั้งนี้กัมพูชาเจ้าภาพได้กำหนดได้มีการชิงชัยกัน หกร้อยแปด เหรียญทอง จากการแข่งขันทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬา ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียน และพวกเขาหวังที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในชาติที่โดดเด่นในเรื่องของกีฬา ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้าน เบื้องต้น สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ออกมาประกาศจุดยืน ไปถึงฝ่ายจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่า ให้มีการตัดสินอย่างเป็นธรรมที่สุด และหวังว่ากัมพูชาจะสามารถคว้าเหรียญทองติดหนึ่งในสี่ชาติที่ดีที่สุดในตารางแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งได้มีการเปิดเผยเงินในการอัดฉีดทางฝั่งกัมพูชาว่าหากนักกีฬาสามารถคว้าเหรียญทอง จะมอบเงินให้ สี่สิบ ล้านเรียวประมาณ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เหรียญเงินจะได้ สามสิบ ล้านเรียวประมาณ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท และเหรียญทองแดงจะได้ สิบหก ล้านเรียวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งแฟนๆชาวไทยจะได้รับการชมถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ร่วมส่งเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้ด้วยนะครับ